बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि।
กราบขอบพระคุณครับ ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยที่ติดตามรายการ ผมทนายโสนิ สุวรรณี <coughs> พี่น้องชาวไทยพุทธทั่วไทยทั่วโลก ที่รักและเคารพครับ วันนี้ นับเป็นวันที่ พี่น้องชาวไทย ที่ เป็นพุทธสาวก <coughs> ของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเชื่อมั่นในองค์พระรัตนตรัย อันมี คุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ อีกทั้งเป็นบุคคลที่ เคารพใน บิดามารดาผู้ให้กำเนิด รวมทั้ง ครูบาอาจารย์ผู้สอนสั่ง ให้รู้ คุณงามความดีดีชั่วถูกผิด <coughs> สามารถมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้ด้วยความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองทุกท่าน ผมทนายโสนิ สุวรรณี ทำรายการวันนี้ นะครับเป็นรายการ ที่เชิญชวนพี่น้องชาวไทย พุทธของเรา นะครับ ทั่วไทยทั่วโลก ได้ร่วมกัน ในกิจกรรมที่ คณะผู้นำชาวพุทธของเรา ได้สื่อผ่านรายการ ก็คือการสวด สาธยายธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร นะครับข้ามปี <coughs> เป็นวาระที่พี่น้องชาวไทยของเรา นะครับจะใช้วาระนี้ นะครับได้ เข้าถึงพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันถือว่าเป็นคุณวิเศษ พระคาถาทั้งหลาย นะครับธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี่แหละครับ เป็นพระสูตรที่ว่าด้วย อริยมรรคมีองค์แปดประการ ที่ว่าด้วยอริยสัจสี่ นะครับที่ว่าด้วย การก่อกำเนิดของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้น พี่น้องชาวไทยพุทธทุกท่าน ควรจะต้องอย่างน้อย ได้รับรู้ได้ศึกษา นะครับแม้จะเป็นภาษาบาลี ก็ตาม ปัจจุบันนี้มีการแปลเป็นภาษาไทยมากมาย นะครับ เมื่อรู้แล้วสามารถที่จะศึกษาในความหมาย ใน พระสูตรนี้ได้ นะครับ โดยย่อนิดเดียวครับ ขออนุญาตที่จะพูดผ่านรายการเพื่อให้ พี่น้องชาวไทยที่ยังไม่ได้เคยศึกษาเรื่องนี้ได้ฟังเป็นเรื่องเป็นเบื้องต้นก่อน นะครับพระสูตรนี้ว่าด้วย นะครับการตรัสรู้ รู้แจ้งในอริยสัจสี่ขององค์ พระศาสดาของเรา นะครับมรรคมีองค์แปดเนี่ย คือหัวใจคือคุณวิเศษของศาสนาพุทธครับ เริ่มต้นจากสัมมาทิฏฐิ คำว่าสัมมาทิฏฐิก็คือความเห็นชอบ ความเห็นชอบนะครับเห็นในทุกข์ เห็นใน เหตุให้เกิดทุกข์เห็นในความดับทุกข์และ เห็นแจ้งในการข้อปฏิบัติที่นำไปสู่ความดับทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง นะครับเราเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ และก็สัมมาสังกัปปะหรือสัมมาสังกัปโป ก็คือความดำริของจิตของความคิดของเรานี่แหละครับ ความดำริของความคิดของมนุษย์เราเนี่ย สิ่งที่พระพุทธองค์เมตตาว่า <coughs> สิ่งที่ควรที่จะต้องเข้ามาศึกษา นะครับเพื่อขจัดทุกข์นั้นก็คือจะต้องดำริออกจากกาม ขณะที่โลกใบนี้ กำลังใช้ทฤษฎีทางความคิด สอนคนให้เสพกาม เสพวัตถุนิยม ยังไม่มีขีดจำกัด เราเรียกทฤษฎีนี้ว่าทฤษฎีวัตถุนิยมหรือทฤษฎีทุนนิยม นะครับทำให้โลกใบนี้เต็มไปด้วยของการ ทะยานอยากโดยหาความหยุดไม่ได้ ความพอไม่ได้ โลกจึงเกิดสงครามครั้งแล้วครั้งเล่า นะครับ สำหรับบุคคลใดที่ต้องการสันติภาพในจิตของตนเอง สำหรับใครที่ต้องการสันติภาพให้เกิดขึ้นในครอบครัวตนเอง สำหรับท่านใดที่ต้องการเห็นสันติภาพให้เกิดขึ้นในประเทศของตนเอง จำเป็นจะต้องถอยออกจากทฤษฎีความคิดนี้นะครับ เพื่อให้เข้ามาสู่ความพอเพียง และอีกทฤษฎีความคิดหนึ่งซึ่งกำลังระบาดอย่างร้ายแรงและเป็นอันตรายเป็นตัวเร่ง ที่เลวร้ายที่สุดที่ทำให้คนไปสู่การทำสงครามฆ่ากัน ก็คือทฤษฎีที่ มีการมีบอกมีสอนกันไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานที่ผมนำเรียนเอาไว้แล้ว นะครับ ที่เป็นเหตุเป็นตัวเร่งทำให้ แผ่นดินเนี่ย นะ <coughs> ครับ จะแปรแผ่นดินที่สงบกลายเป็นแผ่นดินสงคราม เพราะฉะนั้น สถานการณ์อย่างนี้ครับกำลังรุมเร้าความคิดจิตใจของประชาชน เราชาวพุทธยังเห็นสิ่งเหล่านี้ จึงต้องออกมานะครับให้สติพี่น้องชาวไทยให้ถอยออกมาระบบจากระบบความคิดในการสร้างความทะเยอทะยานในวัตถุนิยมอย่างล้นเกินอย่างไม่ รู้จักคำว่าพอ หรือพอเพียงหรือหยุดยั้งความ ทะยานอยากในจิตใจของตนเองและให้ถอยออกมาจากการล้างสมอง ของลัทธิความเชื่อที่นำไปสู่ความรุนแรงและสงคราม ดังที่ผมนำเรียนแล้ว เราจะนำลูกหลานของเรา เราจะนำเยาวชนของเราเราจะนำคนไทยชาวพุทธของเราเข้าสู่คุณวิเศษขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นก็คือ สัมมาสังกัปโปดำริที่ชอบ นะครับ ถอยออกมาจากระบบความคิด แห่งความโลภโมโทสันแห่งความโกรธแห่งความลุ่มหลงอะไรทั้งหลาย เพื่อค้นหาสันติ มาในจิตใจของเราเพื่อสร้างสันติภาพในครอบครัวในสังคมประเทศไทยของเรา และสัมมาวาจา นะครับ เราจะเห็นว่าประเทศไทยของเราเนี่ย ในรอบ อย่างน้อยๆในรอบยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยสงครามน้ำลาย ได้ทำลายประเทศได้ทำลายการเมือง นะครับในสื่อเรานี่แหละครับ ใช้สื่อเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น นะครับ ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ จนทำให้เกิดสงครามกลางเมือง สร้างให้เกิดความล้มเหลวทางการเมือง กระทบต่อการดำรงชีวิตที่สงบสุขของพี่น้องประชาชนเท่าทุกวันนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นชาวพุทธมาถึงวันนี้ไม่ว่าจะอยู่ในอาชีพการงานอะไรโดยเฉพาะสื่อเนี่ยจำเป็นจะต้องตั้งอยู่บนสัมมาวาจา นะครับ ล่าสุดไม่ใช่เพียงเฉพาะจะต้องใช้กับประเทศไทยเท่านั้นนะครับก้าวล่วงไปถึงประเทศลาวเห็นไหมครับจำเป็นต้องออกมาขอขมาลาโทษก็เพราะเราไม่ใช้สัมมาวาจา นะครับเพราะฉะนั้น เราชาวไทยพุทธจำเป็นจะต้อง หลีกเลี่ยงการพูดส่อเสียด หลีกเลี่ยงการพูดการโกหกคำหยาบทั้งหลาย นะครับ ที่จะสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับสังคมของเราสุดท้ายแล้วก็จะสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้เกิดขึ้นกับผู้ก่อกรรมเองก็คือตัวพวกเราเอง นะครับนั่นเรียกว่าสัมมาวาจา นะครับส่วนสัมมากัมมันตะก็เรียกว่าสัมมากัมมันโตอาชีพที่ชอบ นะครับอาชีพที่ชอบก็คืออาชีพที่ไม่โกงกิน นะครับอาชีพที่ นะครับไม่คอร์รัปชัน สังคมไทยตอนนี้เป็นสังคมที่เต็มไปด้วยการหลอกลวงโกงกิน และการทำลายล้าง นะครับเอาเปรียบผู้ด้อยโอกาส อย่างมากมายมหาศาลในประเทศไทยของเรา นะครับไม่เว้นแม้กระทั่ง ผู้มีอำนาจรัฐได้สร้างกลไกเหล่านี้ ขึ้นมานะครับท่านจะได้แลเห็น ข่าวล่าสุดนี่แหละครับ การออกมา เปิดเผยความจริงของสมาพันธ์ ชาว ขนส่งที่บอกว่ารัฐบาลของเราไม่รักษา ไม่ ไม่รักษาทรัพยากรน้ำมันในประเทศไทย ปล่อยให้ต่างชาติมาสัมปทานราคาถูกๆแล้วก็ยังตั้งโรงกลั่นในประเทศไทยแล้วเอาไป ตั้งราคาเทียมราคาหลอกมาขายให้คนไทย โดยเทียบราคาจากสิงคโปร์วันนี้เราก็เห็นครับ เราก็เห็นการทำร้ายประชาชนโดยผู้ปกครองของเรา เฉพาะหลายๆทุกเรื่องเกือบทุกเรื่องนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นว่าเราไม่ได้ตั้งอยู่ใน สัมมากัมมันโตกัน นะครับส่วน นะครับสัมมาอาชีวะไอ้สัมมาวายามะและก็สัมมาสติสัมมาสมาธิการตั้งสติการตั้งจิตโดยมั่นโดยชอบนั้นเป็นเรื่องของการนั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐานซึ่งเป็นเรื่องลึกครับ พูดในวันนี้ก็คงจะไม่ได้ไม่สามารถที่จะทำให้ผู้ฟังสามารถที่จะติดตามสิ่งนี้ได้แต่ว่าให้เข้าใจครับว่าเส้นทางแห่งสันติที่แท้จริงของมนุษย์โลกนั้นอยู่ที่อริยมรรคมีองค์แปดขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นครับ พี่น้องชาวไทยที่รักและเคารพครับ พี่น้องชาวไทยพุทธที่รักและเคารพทุกท่าน เราจะถือโอกาส นะครับผมเชิญชวน อีกคนหนึ่งอีกหนึ่งพลัง นะอีกหนึ่งพลังของความคิด ในการที่จะส่งสัญญาณไปยังพี่น้องชาวไทยพุทธทั่วโลก วันนี้ นะครับกำหนดการสามทุ่มเราอาจจะใช้เวลายาวนานนะครับไปจนถึงวันพรุ่งนี้ ท่านใดมีเวลาช่วงที่วันหยุดราชการ เราจะนะฮะสวดข้ามคืนและจะต่อก็ได้ครับ ต่อกันไปเลยครับ จะเป็นมงคลกับตัวเอง นะครับแน่นอนครับ ถ้าทุกคน ทุกครอบครัวมีสันติสุขในจิตใจ นะครับ มี ความผาสุก เป็นเบื้องต้น นะครับในครอบครัวแล้ว ย่อมส่งผล ของความสันติสุขไปยังคนรอบข้างได้ นั่นก็คือสังคมประเทศชาติของเรา นะครับเราจะไม่โทษว่า เรา ทำไมไม่มีผู้นำของประเทศ นะครับพานำสวดไม่จำเป็นครับ พวกเราเองรู้ว่า คุณวิเศษของพระพุทธองค์นั้นเนี่ยเป็นสัจจภาวะ นะครับเราถือโอกาสตรงนี้ส่งข่าวไปยังพี่น้องชาวไทยพุทธทั่วไทยทั่วโลก นะครับเราสร้างสันติสุขตรงนี้ร่วมกัน นะครับนอกจากพระคาถาทั้งหลายแล้วธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี่แหละครับจะเป็นการ นะครับทำให้โลกใบนี้ สันติสุข นะครับพระธรรมคำสอนหากเรารักษาเอาไว้ดำรงเอาไว้ นะครับแผ่นดินนี้โลกใบนี้ก็ยังไม่สิ้น พระอรหันต์หรือว่ายังไม่สิ้นพระสุปฏิปันโน นะครับ และแน่นอนครับย่อมทำให้แผ่นดินไทยของเรานั้นเป็นแผ่นดินที่สงบสุขได้ แผ่นดินที่สงบสุขชาติไหนๆเขาก็อยากมาครับ หากเกิดแผ่นดินที่ไม่สงบสุขไม่ว่าที่นั่นจะมีของดีแค่ไหนก็ไม่มีชาติไหนอยากไปครับ ผมจะยกตัวอย่างบ้านใกล้เรือนเคียงของเรานี่แหละพม่าอย่างเงี้ย แม้จะมี ที่เที่ยว ที่พักผ่อน ที่ทำงานที่ลงทุนก็ไม่มีชาติใดอยากไปครับ แต่แน่นอนครับชาติใดที่ นะครับมีความสันติสุข นะครับในจิตในใจในการกระทำทุกชาติก็อยากมาคบค้าสมาคมเราครับ เราต้องเอาชนะ ศึกภายในของเราก็คือกิเลสตัณหาของเรา กิเลสของเราคือความอยากนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นอยากอันไหนก็ตามแต่ นะครับอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องกำจัดสิ่งเหล่านี้เราจึงจะพบสันติสุข นะครับเมื่อเราสามารถชนะศึกภายในของเราได้แล้ว เราค่อยมาดูศึกข้างนอกของเรา ศึกข้างนอกของเราก็คือคนที่ปฏิบัติตัวไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ นะครับในระบบ องค์กรของรัฐหรือนักการเมือง ที่มีความโลภไม่พอ นะครับมีความโทสะ นะครับสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องชาวไทยของเราเป็นบุคคลที่จะต้องช่วยกันขจัดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นี้ครับต้องขจัดทิ้งให้หมดครับ นะครับก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณนะครับ พี่น้องชาวไทยพุทธที่สนับสนุนโครงการ นักกฎหมายชาวพุทธ กับผม นะครับหลังจากพระอาจารย์ท่านได้ ประกาศออกไปแล้วพระอาจารย์ทิพยพรหมนะครับได้มี พี่น้องชาวไทย ได้ ร่วมด้วยช่วยกันลงขันในโครงการนี้ วันนี้ได้งบประมาณ สองพัน บาทนะครับ ไม่เป็นไรครับเงิน ไม่ใช่เงินเงินบาทไม่ใช่น้อยเงินร้อยก็ไม่ใช่มาก เงินส่วนนี้จะถูกนำไปใช้ในการ จับยั้ง นะครับ ขจัด องค์กรของรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐในการยุยงส่งเสริมให้ท้าย และเปิดโอกาส ให้มีการทำลายความ มั่นคงของศาสนาพุทธไม่ว่าจะมาในรูปใดก็ตามแต่เดี๋ยวท่านจะได้เห็น นะครับกิจกรรมของผมดำเนินคดีการดำเนินคดีนะครับค่าใช้จ่ายที่ถูกใช้จ่ายไปในทางคดีทั่วประเทศไทยเป็นปีในการขจัดทั่วประเทศ ปีนี้น่าจะเป็นปีในการลุกขึ้นมาขจัดภัย ขจัดคนไม่ดีความคิดไม่ดี นะครับที่กระทำต่อชาติและศาสนาของเราให้เสร็จสิ้นกันครับ นี่ผมเองก็ขอถือโอกาส
ทวนหมายเลขหน่อยเนาะ
อาหะ
ทวนหมายเลขบัญชี
อนุโมทนานะครับขอถือโอกาส นะครับหมายเลขโทรศัพท์ผมนะครับศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 เจ็ด สอง ห้า ห้า ผมจำเลขบัญชีไม่ได้ประธานอภัย นะครับธนาคารขอให้ท่านติดตามมากันแล้วกันนะครับแล้วก็กรุณาโทรมาบอกเราด้วยว่าท่านส่งมาให้ละกี่บาทกี่บาท นะครับเราก็จะจัดเป็นถือว่านี่คือการทำบุญต่อพระพุทธศาสนาเราก็จะจัดเป็น หลักฐานเอาไว้ และค่าใช้จ่ายที่ใช้จ่ายออกไปมากน้อยผมก็จะแจ้งออกไปให้ทุกท่านได้ทราบทุกอย่างเป็นไปตามระบบของธรรมาภิบาลครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับความรู้เรามีพร้อมแล้ว ความตั้งใจของเราก็มีพร้อมแล้ว ฉะนั้น เงินเล็กๆน้อยๆของท่านสามารถที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับในครั้งนี้ วันนี้ก็คงต้องกลับลาพี่น้องเอาไว้แค่นี้ขอความดีคุ้มครองพวกเรา นะครับคุณวิเศษขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราที่ประทานเอาไว้คุ้มครองประเทศชาติของเราให้เป็นแผ่นดินธรรม แผ่นดินทองรองรับทุกชาติทุกภาษาเป็นดินแดนแห่งสันติภาพ นะครับสืบต่อไปนะครับชั่วกาลนานครับสวัสดีครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि।